ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะหมองเก้าละค่ะสวนมะขามเทศคุณยายถา พาลุยสวน ID ไลน์กะเบอร์โทรนี่แหละค่ะ 0885156318 บ้านโนนม่วงตำบลลาดเจริญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้มันเป็นเมษาเด้อค่ะบ่น่าเชื่อเลยเด้อค่ะว่าบักขามเทศคุณยายยังเก็บได้ขาย เมษาแล้วเด้อค่ะเด้อ ตอนเมษาเลยตอนเมษาเก็บกินเมษาเห็นบ่บัดนี้ จ๊ะเอตาอ้วนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเจอตะวันอีกแล้ว
คุณยาย
สวัสดีจ้า
เฮ็ดจังไดยังค่อยเห็นบักขามเทศเก็บได้โดนได้ยาวแท้ปีนี้
มีสูตรครับมีสูตร
มีสูตร
มีสูตรตัว
ป๊าด
งามคัก
ขอสูตรน้ำตาอ้วนเด้อบาดนี้
ไงคักไงคักไงก็
เอ
หน่วยงาม
ต้นปี
้ยระเบิงระเบิงระเบิง
พร้อม
ลูกค้าหลายได้เมื่อนี่ลูกค้ามาลูกค้า
ระเบิง ลูกค้าหลายหุ่นลูกค้ามาซื้อบักขามเทศว้า หน่วยนี่มันคือคักคือแน่แท้ ระเบิงระเบิง จังไดมาไงตอนปลายตอนสิจบ เอา
หนังเรื่องนี้พระเอกก็ตายแล้วตอนจบ
นางพระเอกบ่ตาย
ตอนจบ
เอาไปเมนุษย์นี่เอาถุงมาใส่เอา เอาไปเอาไปไปกิน
ปฏิรพ่อไป
มื้อนี้
แต่ว่าสิได้เสียดอกช่วงนั้น
มื้อนี้เจ้าได้ตอนบ่ก่อเริ่มตอนแต่เดือนใด
ก็เดือนมีนาผลมาแล้วเดือนมีนาตอนต้น้เดือนมีนา
โอ มีหน้าเติมตอนยังได้กินเสย
แมนได้กินคิดว่าสงกรานต์นี่
เดี๋ยวพันจริงเหรอจ้า
โอ้ตอนนี้พันเว้ยนนมาเอาไปนั่งกิน
สงกรานต์คือสิได้กินเยอะเลย
มาเอามาเอาใส่ถุงจักบาทเนี่ย
สงกรานต์กินให้เรา
เอา เป็นว่าเพิ่นบ่เอา
ตาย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 มันเงือดมันงอดทุกปีทุกชาตินี่บ่ได้กินได้เมษานี่ อันนี้เมษายังได้กินเส
สุดยอดครับควมไง
ย สุดยอดความใหญ่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งตาอ้วน
คุณ
<laughs> แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง แม่ สุดยอดเด้อค่ะแต่ผู้ใดว่าบ่ใหญ่นี่มาหาตาอ้วนเด้อ
สุดแล้วสุดแล้ว
มาเบิ่งของเราเด้อใหญ่ใหญ่
สุดยอด
ไงกูแนวละ
ของตาอ้วนใหญ่ใหญ่มาเบิ่งนี่บ่น่าเชื่อเลยนี่
ไงกูแนว
สุดยอดสุดยอด
คักเบ้ยคักเลยคักเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆ ไปสิพาไปเบิ่งอันมองรถตอนบาทนี่รถตอนได้พันแล้วเด้พันกิ่งแล้วเด้
พันจริงเหรอจ้า
ผู้เมียเป็นผู้กอกถุงปุ่น ปุ่นผู้เมียเป็นผู้กอกถุง พอดีเดือนเมษาสิไหว ถาดพ่อใหญ่ดีกับแม่ใหญ่อ่อนก็เลยสิเก็บบักขามเทศหน่วยใหญ่ๆนี่แหละค่ะไปไหว ให้ลำลำรวยๆหน่วยใหญ่ๆเงินใหญ่ๆเงินไหลล่างไหลเข้ามาสวน ขายกิ่งตอนนี่ล่ะค่ะ ลั่งไหลเข้ามาเลย ปีนี้ว่าแม่นสิเอาจักแสนหนึ่ง สั่งจองกิ่งพันธุ์ได้สบาย ร่วมแล้วได้ 2,000 2-3,000 กิ่ง ปีนี้ ไปมาสิเอาเงินแสนเด้อพอเด้อ จะเอาเงินแสนพุ่น จะเอามัดสู่ต้นสู่กิ่ง บ่ให้เว้นแม้แต่กิ่งเดียวเลย ให้ตาอ้วนตอนมัด เอา รอคอยนะคะนะ กิ่งมะขามเทศเฮาสิไปตกซาอุดิอาระเบียพุ่นเด้ ซาอุ ซาอุ พันธุ์นี่ล่ะ พันธุ์กิ่งมะขามเทศสีชมพูเฮา เพิ่นเอาไปแต่สีชมพูเนาะค่ะเนาะ ซาอุเพิ่นมักสีมันเพิ่นเลยเอาแต่สีชมพูเลย โอ้ย ลมมาติตาอ้วนนี่เจ้าเบิ่งมันหักแล้วนั่น ลมแรง ลมแรง ตัดกิ่งออกให้หมดเด้อ งาใหญ่ๆ มันสิล้ม มันสิพาหัก หาวิธีการคือตอนแล้วเฮาอย่าให้มันเสียหาย พวกนั้นยังหลายอยู่เด้อค่ะ หมุนยังหลาย พร้อมที่สิได้กินได้เก็บไปเรื่อยๆ ล่ะ พอดีล่ะ ทั้งตอนทั้งกินไป เอามื้อนี่ คุณยายก็ให้เบิ่งแล้วล่ะว่าการตอนกิ่ง คุณยายคุยบ่ ตอนเราไปนี่ ตอนแล้วพุ่น สีชมพู ตอนแล้วจ้า ตอนแล้วจ้า แต่ว่าตะลิโตนเนาะ ทั้งมีหน่วยทั้งตอน คุณยายว่า ก็เป็นตะลิโตนแท้อ้วน ทั้งมีหน่วยทั้งตอน เบิ่ง ยังพอได้กิน กินซะเถอะ พูดแล้วค่ะ อันบักสีชมพูนี่ก็บักย่างหลายเลยเหลือ มีแต่หน่วย ไปเอาไปขายนำ ขายได้ขาย ขายบ่ได้ก็เอาไปกิน มะม่วงตายายติ๋ว สุดยอด สุดยอดเลย บักขามเทศปีนี้มีตั้งลูกใหญ่ๆ จังไดมาหาใหญ่ย่ำ ย่ำสิตอนกิ่งก็เลย อาการเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วเบิ่งยังใหญ่คือเก่าอยู่ อันนี้คือเพชรโนนไทยเนาะค่ะเนาะ คุณยายบอกแล้วว่าเพชรโนนไทยมันสิใหญ่อูดลูด มันบ่เป็นขอเป็นขอ แต่สีชมพูมันสิเป็นขอ ขอแบบนี้ แต่อ้วนเราอยากโซ่ยางคักได้เลยผลงานเรา
บ่พลาด เจอตาอ้วน
ไม่มีพลาดเลยถ้าเจอตาอ้วน อ้วน อ้วน อันนี้คือเพชรโนนไทย อันนี้คือ เอายกขึ้นเบิ่ง
นี่ก็เพชรโนนไทย
นี่แม่นี่แม่คือคักคือแน่แท้อูดลูดเลย คอมันสิต่อกันเนาะ
บ่ แมน
เอ
เสม้อฤทธิ์
ย ระวังระวังเสมอปึ๊บเลย
คันผู้ปากกันหน่อยเขาบ่ล้มเลยครับเนื้อมันใหญ่ก่อนไง
<laughs> ปากน้อยๆเขาว่าหลมเด้พอนะ โอเคนะคะเอา
คนนี้ เนื้อมันเนื้อใหญ่
ลาท่านผู้ชมไปก่อน
นี่เพชรนนทไทยนี่ใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลีค่ะอีหลีระวังบุญ
ยอมรับว่าใหญ่ ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
<laughs>
เอาสวัสดีครับ
ว่าเอาคุณตาอ้วนขอลาไปก่อนค่ะ
ตะวันสวัสดีครับเจอตะวันขอลาไปก่อนครับผม
พาเพิ่นไปเบิ้งแล้วล่ะอันเจ้าตอนไว้
นั่นล่ะ ตอนทุ่มเดียว
ได้แท้แน่นอน โอเคนะคะ คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ